สวัสดีครับ ผมอัดครับ นักร้องนำวง Yesterday ครับ
ครับตายครับ มือกีตาร์ Rocket and Rain ครับ
นี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับผม
<laughs>
ดานิเอลครับ Rocket and Rain ครับ
มาอัดเพลงกันครับ ก็เป็นเพลงของแดเนียลกับไตอะเนาะเหมือนจริงๆต้องบอกว่ายังไงเดียเหมือนเริ่มแรกจากเราเป็นรู้จักกันกับเตะบอลกับน้องไต
ครับผม
เอาเพลงมาให้เราฟัง ก็ตกได้พลอยโจรก็เลยต้องมา
ใช่
พี่ช่วยหน่อยได้ไหมครับอ้าวโอเคครับครับได้ครับได้ครับอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยวันนี้ก็จาก demo แรกจนมาถึงวันนี้
โอ้โหไกล
ก็
มาไกลมาก
มาก
มามาไกลมากครับ
ค่อนข้างไกลครับ
แล้วก็ นะต้องขอบคุณ Vintage Studio นะครับโหสุดยอดมากครับ เอาเป็นไงดีกว่าการเข้าห้องอัดครั้งแรกประสบการณ์รู้สึกไงบ้าง
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับได้อะไรกลับไปเยอะเลยแต่เราจะได้รู้ว่าโอเคเรายังขาดตรงนี้เราต้องกลับไปฝึกเพื่อเพิ่มประสบการณ์เพิ่มในครั้งถัดไปที่เราจะมาห้องอัดอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเลยครับวันนี้
จริงๆอีกจุดขายหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่นี่มี engineer ที่แบบว่าโอ้โหทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไวมากครับยังไม่ทันกดเลยปุ่มไปแล้วครับ
อืม อ่า โอ้โห
ไวเกินไงพี่ครับทำให้ทุกอย่างราบรื่นไม่ได้ด้วยดีแล้วทุกอย่างอุปกรณ์ไฮเทคพร้อมสุดๆทำให้การอัดวันนี้แบบค่อนข้างจะราบรื่นเลยครับ
อ่าแต่สุดท้ายก็คือแบบเราว่าที่นี่ก็เหมือนแบบว่าจะบอกว่าไงเดียวคือทุกอย่างมันครบครันครับ แล้วก็มีของให้ทุกคนพร้อมใช้อ่ะเอาจริงๆสมมุติแบบว่าเอาเป็นน้องๆอย่างเงี้ยอยากมาอัดแต่ว่าเอ้ยเราไม่ได้มีเครื่องดนตรีที่ดีขนาดนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมาที่เนี้ยก็พร้อมหมด
พร้อมทุกอย่าง
มีของให้เลือกทั้งกลองกีตาร์ทั้งโอ้โหมาเลยครับ แล้วก็รับรองว่าที่นี่ไม่ต้องบอกแล้วมีศิลปินหลายคนมาอัดที่นี่อยู่แล้วด้วย มาตรฐานอยู่แล้วอ่ะเกินมาตรฐานแล้วอ่ะก็สุดยอดวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ